อ๋อสวัสดีครับพบกับผม EP ที่8ครับรอบนี้ตากล้องรอดมาแล้ว กลับมาแล้วด้วย ดูดีกว่า โอ้ของปกตินะครับ
เฮ้ย ห้องเพิ่ม มา
นี่ครับนี่ครับ
ทางนี้
นี่ตาครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่เดิมเดี๋ยวกลับที่เดิมวิ่งก่อนวิ่งก่อนขวา ขวาซ้าย ไป
ปิดไฟนะ
ขอบคุณพระเจ้าที่คุณ
ไปไปไป ขวาขวา ซ้าย ตรง โอ้ย สุดยอดเลยครับ ตรงมาครับตรงมาครับ
ผมตกใจพี่
ขวาสุดเป็นยังไงบ้างครับข้างบนขำครับตอนนี้ขำครับ วุ่นวายมากครับตอนนี้ใช้กันเองด้วย
ทางไหนอะ
คุณหลวงพ่อว่าไงครับคุณหลวงพ่อครับ ทีนี้เราครับคุณหลวงพ่อครับ
ป่าลองตายดิ
มาดิครับมาก็มาดิครับ
ตายยังไม่ตาย ตายแล้วจะชุบยังไงวะหอยทากอะ
เร็วเร็วเข้ามาเลยเข้ามาเลย จับไป เสิร์ฟด้วย